อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ
สวาก
ขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ
นะโมตัสสะ ภะ
คะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมา
สัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะทัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจะตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ เอสหัง ภันเต สุจิระปรินิพพุตัมปิ ตัง ภะคะวันตัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัญจะ ภิกขุสังฆัญจะ อุบาสกัง อุบาสิกัง มัง สังโฆ ธาเรตุ อัจฉตะเค ปานุเปตัง สะระณัง คตัง ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอถึงซึ่งคุณพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพานนานนี้แล้ว กับทั้งพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกที่นับถือ จะไม่ถือสิ่งอื่น ขอให้ท่านผู้เจริญจงทรงจำไว้ว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนี้ ขอมอบกายถวายชีวิตฝากฝังไว้ในคุณพระพุทธศาสนา ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
มีวันนี้เป็นต้นตราบจนชั่ว
ชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้แล รัตนตเย ปมาเทนะ ทวารตเยนะ กตัง สัพพัง อปราธัง ขมัตุโน ภันเต สังเฆ ปมาเทนะ ทวารตเยนะ กตัง สัพพัง อปราธัง ขมัตุโน ภันเต อาจาริเย ปมาเทนะ ทวารตเยนะ กตัง สัพพัง อปราธัง ขมัตุโน ภันเต มาตาปิตเร ปมาเทนะ ทวารตเยนะ กตัง สัพพัง อปราธัง ขมัตุโน ภันเต กรรมชั่วใดที่เป็นบาปอกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ประมาทพลาดพลั้งได้ล่วงเกิน ในคุณพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ในคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ สามีภรรยา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ในสถานที่แห่งนี้ พระภูมิเจ้าที่ พระแม่นางธรณี พระแม่คงคามหานที เจ้าบ้านผ่านเมือง เจ้าภูเจ้าผา เจ้าป่าเจ้าเขา เจ้าห้วยเจ้าหนอง เจ้าคลองเจ้าบึง ภูมิเทวดา รุกขเทวดา อากาศเทวดา เทวดาฟ้าดิน อินทร์พรหมยมยักษ์ พญานาค คนธรรพ์ พญายมราช ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายนิรยาบาลพลังเหนือโลกเหนือจักรวาล หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจทั้งต่อหน้าและลับหลัง จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ดี ทั้งที่มีเจตนาหรือหาเจตนาไม่ได้ ขอให้ท่านผู้มีพระคุณที่เคารพนับถือดังกล่าวนำมาแล้วนั้น
จงลุกกระทายหายกระโทษโปรดอโห
สิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อไม่ให้เป็นบาปเป็นเวรเป็นกรรมต่อไปอีก ขอให้ความทุกข์โศกโรคภัยของเสนียดจัญไรอันตรายใดๆ อย่าได้มาพ้องพาน ขอแต่ความสุขความเจริญความมีโชคมีชัยจงเกิดจงมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและครอบครัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดกาลนานเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรต่อกันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ทุกคนต่อไปนี้เราจะเริ่มจ่ายเงิน 2 วิคครั้งหนึ่งนะครับ และทีนี้ถ้าใครที่เก็บเงินไว้ตัวเองแล้วกลัวหาย อยากจะแบ่ง
มันมาเลย
เดี๋ยวจะทำบัญชีฝากไว้กับพี่วิทย์นะฮะ ถ้าใครจะมารับ ผู้ใด
หมานหมานหมาน
ในช่วงปิดวงคือฝากหมายถึงว่าอาจจะออมแบบวิคละ 500 คือปกติเราหักเท่าไหร่ วิคละ 300 บ่ต่อย หักฝาก อันนี้เป็นเงินฝาก เป็นเงินประกัน เป็นเงินประกันหมายความว่าถ้าใครออกก่อนเนี่ย ก็จะได้เช็คชุดเช็คอะไร ถ้าชุดไม่ครบเขาก็สิหักส่วนนี้ออกไปนะลูก แต่ถ้าใครจะฝากนะครับ เดี๋ยวมีดอกเบี้ยให้นะ ถ้าใครคิดว่าหนึ่งแหละมันจะเซฟ ว่าเงินเราจะไม่หาย เขาอาจจะเอาติดโตใส่วิคละประมาณวิคละ 2,000 วิคหนึ่งมันจะเหลือประมาณ 5-6,000 อะไรประมาณเนี้ย ก็ฝากเฮ็ดฝากไว้จังซี้ เดี๋ยวมีดอกเบี้ยให้นะครับ รับปิดวง
ฝากกับแม่ก็ได้แม่นบ่
แม่นะลูก
ฝากกับแม่ก็
เดี๋ยวแม่จะไปหมุนก่อน เล่น 6 โมงแลง
เดี๋ยวอัปเดต อันนี้รับเรื่องยัง
พระอภัย พระอภัยค่ะ
ไปรำถวายมาพอดีครับพี่น้อง แล้วก็มาไหว้พระพอดีนะครับ ให้อายไปก่อนได้บ่ ไปอีหล่าไป เราต้องไปถอดชุด
ไม่โลด พระอภัยมันนี่ตลอดไปก็ได้ดอก
เออ แม่น เออ อย่าถามหลายเรื่องหลายมานะ